สืบเนื่องจากคลิป คิว เอส วาย ห้าสองสองห้า ห้าสองสองเก้า นะครับ สรุปคือมาแค่สองหัวนะครับ ไม่ได้มาห้าหัว ในคลิปก็ขออภัย นะครับ ขออภัยนะ ขอโทษทุกคนนะครับ ผมเข้าใจผิดเนาะ ให้อภัยกันได้นะ ผมขอโทษ ผมตื่นเต้นไปหน่อยยอมรับนะครับ ขอโทษนะ นะครับ ที่เห็นหัวจักร คิว เอส วาย ห้าสองสองห้า ห้าสองสองเก้า มาสายเหนือเนี่ย ก็เพราะว่าเขาจะเอาหัวจักรสองคันเนี้ย ไปให้พนักงานขับนะฮะ ที่สถานีอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับ เขาก็จะไปทดสอบกันด้วย นะฮะ ถ้าใครอยู่แถวสถานีอุตรดิตถ์เนี่ย สามารถไปรอถ่ายได้เลยนะครับ คาดการณ์นะครับว่าน่าจะไปถึงประมาณสองทุ่มกว่า ไม่ก็สามทุ่มกว่าเนาะ ถ้าตามเวลา ถ้าไม่ใช่ตามเวลาขออภัย ถ้าคาดการณ์นะ ขอเดาว่าน่าจะไปถึงตอนสองทุ่มห้าสิบแล้วกันนะครับ หรืออาจเร็วกว่านั้น แล้วแต่พอขอรอนะครับ ที่เขาทำเวลานะ โอเค นี่ก็ ชี้แจงเรื่องคลิป ที่แล้วนะครับ สั้นๆ ก็ขออภัยมาสองหัวนะ ไม่ได้มาห้าหัวตามที่ผมพูดในคลิปนะ ตื่นเต้นนะฮะ ยอมรับว่าตื่นเต้น แล้วโอกาสที่ คิว เอส วาย จะมาช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะครับ หาหาชมยากมากนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนคลิปรีวิวการเดินทาง ครั้งแรกของช่องผมเนี่ยนะครับ ที่จะนั่งขบวน สองหนึ่งสอง จากชุมแสงไปลงรังสิตเนี่ยนะครับ ก็คือรถตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงนะ แต่นั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยว เอ่อถ่ายแน่นอน นะครับ สัญญาถ่ายแน่นอน แต่อดทนรอหน่อยนะ อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน หรือ สามสิบ กว่าวันไม่รู้แหละ <laughs> นะครับ ก็ระหว่างที่ยังไม่ได้เดินทางเนาะ ก็ขอถ่ายคลิปรถจอดผ่านไปก่อน นะครับ เข้าใจตรงกันนะ โอเค สวัสดีครับ